Bio-O-Yeah ตอนมาสำรวจปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึกกันเถอะ ในสถานที่ที่ลึกลงไปมากๆเลยนะครับ ลึกลงไปใต้น้ำทะเล นะ ลึกแบบลึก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 เป็นกิโลเมตรเลย จนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมืดสนิทนะครับ ในที่ที่ลึกขนาดนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันดับแรกเลยคือไม่มีแสงมืดสนิทเหมือนเราปิดตา อย่างที่สองซาเฟล่าเคยไปว่ายสระว่ายน้ำไหม
เคยค่ะ
อ่าแล้วเวลาเรามุดหัวลงไปลึกๆเป็นไงฮะ มันจะแบบ
หูอื้อค่ะ
ใช่ไหมการที่หัวเราอื้อเนี่ยเกิดจากความดันสูงมาก เพราะฉะนั้นในที่ที่ลึกมากๆเนี่ยความดันหรือคือน้ำหนักของน้ำที่อยู่บนหัวเรามันกดลงมาโอ้โหกดแบบมากมายมหาศาลไม่น่าจะมีตัวอะไรอยู่ได้ เท่านั้นยังไม่พอนะ บริเวณปล่องน้ำร้อนที่พี่ว่าเนี่ยมันปล่อยควันพิษนะฮะปล่อยควันพิษขึ้นมา แล้วไม่ใช่ควันพิษธรรมดาเป็นควันพิษที่แบบร้อนมาก ร้อนยิ่งกว่าน้ำเดือด ซึ่งปล่องตรงนี้ครับมันปล่อยน้ำร้อนออกมาก็จริง แต่ว่าพอกระเถิบไปอยู่ข้างๆปล่องปุ๊บอุณหภูมิวุบตกไปเป็นใกล้จุดเยือกแข็งทันที
พี่แทนคะ แล้วแบบนี้ปล่องน้ำร้อนมันเกิดขึ้นยังไงเหรอคะ
ก็คืออย่างนี้ครับ โลกของเราจริงๆมันเป็นแผ่นๆมาต่อกันนะ ซึ่งบริเวณรอยต่อของแต่ละแผ่นเนี่ยมันก็จะเป็นรูให้ของร้อนๆที่อยู่ใต้โลกเนี่ยสามารถแบบปุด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 ขึ้นมาได้ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นควันพิษที่เราเห็นสีดำๆพ่นออกมาจากปล่องพวกนี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูในแผนที่โลกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปล่องน้ำร้อนพวกนี้อยู่ตามทะเลลึกจุดต่างๆเต็มไปหมดเลย
พี่แทนคะ แล้วแบบนี้คนเราจะไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมคะ
อ่าได้เลยครับ ถ้าซาเฟล่าอยากไปอยู่ไปอยู่ได้เลยครับ แต่ว่าแค่หนึ่งวินาทีตายเลยนะ เพราะว่ามันทั้งร้อนทั้งหนาว ทั้งควันพิษ ทั้งความดันสูงทุกอย่างโอ้โห
งั้นแบบนี้ถ้าคนอยู่ไม่ได้
ฮะ
สัตว์ต่างๆก็อยู่ไม่ได้สิคะ
มันไม่น่าจะอยู่ได้ใช่ไหมแต่นี่แหละครับพี่จะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีสัตว์อยู่รอบๆบริเวณปล่องน้ำร้อนเหล่านี้เยอะมาก เยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วมันอยู่ได้อย่างไรเรามาติดตามกัน เริ่มต้นจากพอไม่มีแสงอาทิตย์เนี่ย จะเอาอาหารที่ไหนกินก่อน เพราะว่าถ้าเป็นบนบกมีแสงแดดส่องต้นไม้เติบโตได้ แต่ในที่นี้ไม่มีอะไรกินเลย ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ บริเวณที่มีปล่องน้ำร้อนเนี่ยมักจะมีแบคทีเรียอยู่ประเภทหนึ่งอ่าแบคทีเรียรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
โอ้โหรู้จักด้วย ไหนขอดูหน่อยแบคทีเรีย อือหือมันคืออะไรครับแบคทีเรีย
มันเป็นสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ
อื มเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะเซลล์เดียวที่แบบเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่มันอาจจะมีอยู่เต็มไปหมด แล้วแบคทีเรียบางชนิดเนี่ยก็อาศัยอยู่บริเวณรอบปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึกนี่แหละ แล้วมันสามารถที่จะเอาควันพิษที่ออกมาจากใต้ปล่องนั้นนะ กินเป็นอาหารของมันได้ ยกตัวอย่างสัตว์ตัวแรกครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า tube worm หรือว่าหนอนท่อนะครับ เราจะสังเกตว่ามันมีปลอกที่คล้ายๆเหมือนกระบอกข้าวหลามอะไรเงี้ยเป็นท่อขึ้นมาแล้วก็ตัวมันเนี่ยจะอยู่ข้างในยาวๆนะฮะยาวสองเมตรได้
มันอยากแก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ว่ามันสวยงามออกแล้วมันก็จะโผล่อวัยวะส่วนหนึ่งออกมาที่เป็นสีแดงๆที่เราเห็นเนี่ยฮะ ออกมาจากปลายของปลอกมัน ซึ่งในอวัยวะนี้ มีแบคทีเรียอัดแน่นอยู่เต็มไปหมดเลยมันให้แบคทีเรียที่อยู่ในเจ้าช่อสีแดงของมันเนี่ยสร้างอาหารให้มันในขณะเดียวกันมันก็เป็นบ้านให้แบคทีเรียได้อยู่อาศัยสรุปว่าได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็อยู่กันได้
แล้วนอกจากหนอนมันมีตัวอื่นอยู่ไหมคะพี่แทน
มีคล้ายๆกันเลยก็คือเป็นหอยชนิดหนึ่งนะฮะที่ตัวใหญ่มากเนี่ยตัวใหญ่เท่านี้เลย แล้วก็มันอาศัยอยู่แถวๆบริเวณปล่องน้ำร้อนเนี่ยแล้วมันก็มีแบคทีเรียอยู่ในตัวมันเหมือนกัน แบคทีเรียก็จะช่วยสร้างอะไรให้มัน
อาหาร
ถูกต้องครับแล้วแบคทีเรียได้ประโยชน์อะไรจากการอยู่ในหอย
ที่อยู่อาศัยค่ะ
อ่าถูกต้องครับเป็นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับหอยก็เติบโตได้แบคทีเรียก็อยู่ได้ เอาละหอยเราก็มีแล้วนะฮะถ้านึกถึงพวกซีฟู้ดต่างๆซาเฟียร่าคิดว่ามีตัวอะไรอยู่ที่นี่
กุ้งค่ะ
กุ้งที่นี่เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เป็นอาหารของตัวอื่นที่มากินกุ้งต่ออีกทีเออให้ทายว่ามีตัวอะไรอีก
ปูค่ะ
ปูก็มีครับ ปูที่นี่นะฮะจะเป็นปูตัวขาวๆซีดๆมากันทีหนึ่งเยอะแยะมากมายและไม่ได้มีแต่กุ้งหอยปูเท่านั้นนะครับยังขาดตัวอะไรอีก
ป้า กุ้งหอยปูป้า
อืมใช่แล้วครับกุ้งหอยปูปลาปลาเนี่ยบริเวณปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึกก็มีปลาเหมือนกัน นะแล้วตัวใหญ่ด้วยฮะมาถึงก็มากินสัตว์อื่นที่เล็กกว่าบางทีอาจจะกินหนอนท่อก็ได้อาจจะไปกินกุ้งอีกก็ได้นะฮะทุกอย่างมันต่อยอดกันขึ้นมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าห่วงโซ่อาหาร ซีฟู้ดของเราจะยังสมบูรณ์ไปไม่ได้ถ้าเกิดมีกุ้งแล้วมีหอยแล้วมีปูแล้วมีปลาแล้วยังไข่อีกหนึ่งตัว
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกถูกต้องครับปลาหมึกก็มาเหมือนกันนะฮะแล้วปลาหมึกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไปล่าสัตว์อื่นกินสรุปว่าเรามีเริ่มต้นจาก แบคทีเรีย แบคทีเรียมาอาศัยอยู่ในร่างกายของหนอนบ้างนะฮะของหอยบ้างแล้วก็มีสัตว์อื่นๆที่มากินต่อกันไปเรื่อยๆเป็นทอดๆแบบนี้ทำให้ระบบนิเวศบริเวณปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึกเนี่ยเต็มไปด้วยสัตว์ต่างๆมากมายหลายชนิด
เดี๋ยวนะ
ครับ
หนูเป็นคนต้องสรุปไม่ใช่เหรอ
พี่ดันสรุปไปแล้วกลายเป็นว่าสเฟล่าไม่ต้องสรุปเลยปะโท